คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินก็จะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ส่วนใครที่โลกสวยแนะนำให้ออกไปไกลๆได้เลยนะคะ อีดอก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทดลองเล่นเกมนี้เลยนะคะ เป็นเกมใหม่ของ พี จี นั่นเองค่ำคืนค็อกเทลนะคะ ก็เหมือนเดิมวันนี้เราจะใช้การซื้อฟีเจอร์นะคะ ขอเริ่มต้นซื้อเลยที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ วันนี้ทุนเรามีประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะโห เล่นบวกเยอะมากช่วงเนี้ย ทุนก็เลยค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี้นะ จะเกลือไม่เกลือแต่ที่รู้เราได้การหมุนเยอะมากนะคะ สิบสี่ ครั้งเลยทีเดียว มา เปิดแรกนะ เปิดแรกก็แตกแล้วนะคะ พี่หา โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราหาเงินไปกินเหล้ายามค่ำคืนกันดีกว่านะคะ เห็นแก้วแล้วรู้สึกคอแห้งๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ เออ เอาละวายมาแล้วคูณสิบ ไปต่อไหม โอ้โห โถย ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้รางวัลเมกะไปเลยนะคะ แป๊บเดียวอ่ะ เราจะได้ทุนคืนแล้วอ่ะทุกคน แน่นอนเลย ตาเนี้ยมั่นใจว่าไม่เกลือแน่ๆนะคะ มา โอ้โห วาย คูณสามสิบไปเลยเธอ โอ้โห สามพันน่ะทุกคน เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะ ทีเด็ดเลยนะคะ ตานี้ เออ เกมนี้บวกเยอะจริงนะคะ ทุกคนค่ะ ลองไปเล่นดูนะ เดี๋ยวนะคะ อีกไม่นานมานี้นะคะ เดี๋ยวไม่นานมานี้ เดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะคะ จะเปิดกลุ่มนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะ เรามาแนะนำเกมนะคะ ว่าวันนี้เกมไหนแตกดีนะคะ เดี๋ยวลองมาอยู่ในกลุ่มด้วยกันเนาะ เดี๋ยวจะมีเครดิตฟรีนะคะ จากเว็บต่างๆมาแจกให้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่นะคะ กลุ่มเปิดเมื่อไหร่นะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันเลย รับเครดิตฟรีกันไปง่ายๆ ไปทดลองเล่น ไปทดลองหมุนกันได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้มา สี่พัน กว่าบาทแล้วนะคะ ยังเหลือการหมุนอยู่อีกสี่ครั้ง ถือว่าดีเลยนะคะ ตอนนี้ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ เอาล่ะ เราซื้อไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ คลิปนี้ก็น่าจะตัดจบสั้นๆนะคะ ลองหมุนให้ดูกันสักหนึ่งครั้งก็พอนะคะ วันนี้ได้กำไรมาเยอะแล้วเนาะ โอเคนะคะ สิบสี่ ครั้งของเราได้กำไรไปทั้งสิ้นนะคะ สี่พันสิบ บาทนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ